เรือหัวโทงกำลังมุ่งหน้าจากชายหาดปากบาราสู่ท้องทะเลโดยหัวเรือแอนเชิดสูงช่วยฝ่าคลื่นลมแรงของทะเลอันดามันได้เป็นอย่างดีภูมิปัญญาจากคนรุ่นก่อนที่ถ่ายทอดมาสู่ชาวประมงพื้นบ้านรุ่นปัจจุบัน วันนี้เรือหัวโทงได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำทรัพยากรจากทะเลกลับเข้าฝั่งสร้างเม็ดเงินให้จังหวัดสตูลได้กว่าปีละหกร้อยล้านบาท แต่เพียงแค่ตัวเลขไม่อาจกล่าวได้ว่านี่คือยุครุ่งเรืองของประมงพื้นบ้านเมื่อชาวประมงมืออาชีพต่างสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขากับเรือหัวโทงคู่ใจไม่สามารถทำหน้าที่เหมือนเฉกเช่นอดีตโดยอุปสรรคของเรือเล็กที่มีมากมายในปัจจุบัน
อุปกรณ์มันทันสมัยมามากันหนึ่งไฟปั้นวัวหลาก วัวรุ่นนั้นมันไม่ไม่มีเลยตอนนี้เนาะแต่ว่าไฟปั้นกับวัวหลากนี่เลยชัดเจนเลยนี่ ไป ปลามันจะสูญมากพอเป็นเป็นไฟปั้นเป็นวัวหลอมมัน พันปลาเล็กๆจะสูญหมดเลย
ในทะเลเนี่ยปลาน้อยหรือจำนวนปริมาณสัตว์น้ำลดลงเนี่ยผมว่าไม่ใช่ ประเด็นมันมีอยู่ว่าสัตว์น้ำในทะเลไม่เคยเหือดแห้งไม่เคยเหือดหายไปจากทะเลแม่พันธุ์ปลาไม่เคยเหือดหาย แต่สิ่งหนึ่งที่มันมันยากและมันมันเป็นกระบวนการที่ทำให้มันมันมันขาดช่วงก็คือ พวกปลาเต็มวัยเนี่ยมันโตไม่ทัน มันถูกตัดตอนจากเขาเรียกอะไรเครื่องไม้เครื่องมือของประมงพาณิชย์
แนวคิดการประกาศเขตเจตนารมณ์คุ้มครองทรัพยากรอ่าวปากบาราจึงเกิดขึ้นเพื่อกันเขตน้ำตื้นให้สามารถจับสัตว์น้ำได้เฉพาะเรือประมงพื้นบ้านเท่านั้นรวมถึงใช้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนให้มีโอกาสเจริญเติบโต ซึ่งแนวคิดดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพื่อขจัดอุปสรรคของประมงพื้นบ้านเท่านั้นแต่ยังมีขึ้นเพื่อให้เห็นว่าทะเลปากบารายังมีศักยภาพในการทำประมงและมีโอกาสเติบโตสูงเมื่อเทียบกับการพัฒนาที่กำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างโครงการท่าเทียบเรือน้ำลึก
คล้ายๆว่าเหมือนกับสิทธิชุมชน ร่วมก่อตั้งร่วมประกาศเจตนารมณ์ พื้นที่ทั้งหมดในทะเลตรงนี้ชั้นในพื้นที่เขตน้ำตื้นในการขยายพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นพื้นที่เขตคุ้มครองทรัพยากรให้ความสมบูรณ์ของทรัพยากรเนี่ยมั่งคั่งและมั่นคง ซึ่งให้ให้ให้เกิดจากการจัดการของภาคประชาชนการมีส่วนร่วมของประมงชายฝั่งทั้งหมดเข้ามาดูแลทะเล
ในรายงานการประเมินผลกระทบโครงการท่าเทียบเรือน้ำลึกปากบาราและถมทะเลระยะที่หนึ่งที่จะก่อสร้างบริเวณคลองปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูลระบุดัชนีชี้วัดความหลากหลายทางระบบนิเวศทางน้ำของอ่าวปากบาราอยู่ในระดับต่ำ แนวคิดการประกาศเขตเจตนารมณ์คุ้มครองทรัพยากรอ่าวปากบาราจึงเป็นความมุ่งมั่นของคนในท้องถิ่นที่ต้องการร่วมกันปกป้องท้องทะเลแห่งนี้ ซึ่งไม่ใช่เพียงอ่าวปากบาราเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวคิดที่เตรียมผลักดันร่วมกันของเครือข่ายประมงพื้นบ้านทุกจังหวัดอันดามัน เพราะทุกพื้นที่ล้วนประสบชะตากรรมเดียวกัน ทั้งปัญหาการทำประมงที่มีมาตั้งแต่อดีต และโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน